Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ชาดา ของขวัญวันเกิดจากพวกเราเองแหละมิ้น
มีชอบไหม
พวกแกทำอะไรวะ
อ้าว
ฉันว่า วันเกิดมันต้องมีเค้กด้วยหรือเปล่า
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแก้ว งั้น เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเค้กวันเกิดของแก้วด้วยกันละกันนะ
อุ้ยอุ้ยเค้กอุ้ย
อุ้ย
ก้มหน้าทำไมแก้วเงยหน้าขึ้นมา
สีผมใหม่เหรอจ๊ะ
Happy birthday นะแก้วเพื่อนรัก
เราชื่อแก้ว ชีวิตเราก็เหมือนตกนรกแบบนี้แหละ พ่อแม่เราฆ่าตัวตายตั้งแต่ช่วงต้มยำกุ้ง ก็เพราะว่าถูกเพื่อนสนิทที่ทำธุรกิจด้วยกันโกงจนหมดตัว ส่วนเราที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังโดนกลั่นแกล้งจากมิ้นลูกสาวเพื่อนสนิทของพ่อ พร้อมกับอยู่กับคำตราหน้าว่าคนขี้แพ้ แต่เราก็ยังมีลุงชัยที่เคยเป็นเลขาของพ่อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่เราอยู่ ลุงแกก็มักจะคอยช่วยเหลือเราตลอดแบบนี้แหละ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะ มาพอดีเลย เค้กเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เจ้าพอสมันตั้งใจเลือกให้มากเลยนะ
เมื่อวานเค้กอร่อยมากค่ะหนูชอบมาก
อ่ะอ่ะอ่ะกินข้าวกินข้าว เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน
ลุงชัยคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปซื้อน้ำก่อน
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อให้นะ
เออ ลุงชัยคะเดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำก่อน
มองอะไรจ๊ะ ตาเป็นประกายเลย
ก็มองพี่พรวิศวะปี2ไง เฮ้ย มองอะไร
ก็มองพี่พรเหมือนกันไง
หยุดนะพี่พรของฉัน
หรือว่ามินกำลังจะมีความรัก
มีความรักไหมไม่บอกกันนะ
พวกแกอย่าไปบอกใครนะ
ได้ แล้วทำไมแกไม่ไปจีบเขาสักทีอ่ะ
ใครจะไปกล้า
สารภาพไปเลยดีที่สุด
เนาะ
พอพอพอเดี๋ยวไปเติมหน้าไม่ทัน
อุ๊ยนั่นไงนั่นไงพี่พรแกอะ
เฮ้ยทั้งหล่อทั้งดูดีมีเสน่ห์สุดๆไปเลยแก
เกี่ยวกันไหนพวกว่า แล้วเมื่อไหร่อีแก้วมันจะมาเนี่ย
ฮะ แกจะเรียกเพื่อนรักแกมาทำไม
ก็ฉันให้มันซื้อขนมให้ฉันไง
โอ้
อ๋อ
ดูดีว่ะแก
ชักช้าอยู่บ้า มองเลย
ไม่เคยเห็นคนสวยหรอ จะไปไหนก็ไปไป นี่แกรีบไปหาพี่พรก่อนเดี๋ยวเขาจะไปก่อนลูกไปไป
พี่พอคะ คือ หนูชอบพี่พอนะคะ ชอบมานานแล้วด้วย ถ้าพี่แม่รังเกียจ นี่ค่ะหนูตั้งใจเลือกให้พี่เลย
คือพี่ขอโทษนะ คือ พี่มีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
ค่ะ งั้น หนูขอตัวก่อนนะคะ
มิน
เฮ้ยรอด้วย
ไม่เป็นไรนะเว้ยมิ้น ผู้ชายอ่ะยังมีอีกตั้งเป็นล้าน อีพี่พรไม่ได้ดีเด่อะไรเลย พี่คิมอ่ะที่เรียนแพทย์เทอมที่แล้วอ่ะที่มาจีบแกอะมันดีกว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยเหมยทำไมเหมยต้องว่าอย่างนั้นล่ะ
ก็จริงปะ
ไม่เป็นไรนะมิ้นยังไงมิ้นก็มีพวกเขาอยู่
โอ๊ย เงียบๆได้ปะ
เป็นผู้ว่า
เรามีวิธีที่ทำให้พี่พอชอบแกกลับได้นะ
ภาพอะไรไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมาเสือกเรื่องของกูเลยนะ
ก็แล้วแต่
ว่ามา
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าใช้วิธีสามัญทั่วไปไม่ได้ผล ทำไมไม่ลองใช้ไสยศาสตร์ดูล่ะ
ก็สมมติคนชั้นต่ำอย่างมีเลยนะแก
ทำยังไง ว่ามา
เคยได้ยินไหม มีลัทธิหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดเราเรียกซาตานออกมาได้ เราสามารถขอพรอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ฉันมีญาติที่อยู่ในลัทธินี้ ถ้าแกต้องการ เราสามารถขอให้เขาช่วยแกได้นะ
ได้ ตามนั้น
ได้ งั้นพรุ่งนี้ไว้เจอกัน เราจะได้ออกไปหาซื้อของมาทำพิธีกัน
ในพิธีต้องใช้ของและอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ งั้นเราต้องแยกย้ายกันไปซื้อ เหมย เธอจะต้องไปซื้อเทียนขาว9แท่ง แล้วก็ต้องเป็นเทียนขาวเท่านั้น มาลีน เธอต้องไปเก็บขนนกของนกพิราบสีขาวตัวใหญ่ ที่สระหน้าตึกบริเวณลานวงกลม ระวังตัวด้วย เธอต้องไปคนเดียว เดี๋ยวนกพิราบสีขาวจะตกใจ ส่วนแกนะมิ้น แกต้องไปหาเศษกระจกแตกเพื่อมาทำพิธี เศษกระจกของแกมันสำคัญที่สุด เพราะในพิธีเราจะต้องมองเห็นคนคนนั้นในกระจกจึงจะสมหวัง
ไหม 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 มาลีน ไหม
อ้าว ตื่นแล้วเหรอจ้ามินเพื่อนรัก
มึงคิดจะทำอะไรกู
พูดไม่เพอเลยนะคะคุณหนู
มึงทำอะไรเพื่อนกู
ไม่ได้ทำอะไรพวกมันเลย พวกมันเนี่ยโง่ที่สุดแล้วรู้ไหม เหมยอะเห็นช่วงนี้นะมันดูเพลียๆ เราก็เลยซื้อน้ำไปให้มัน สงสัยจะกินน้ำเราตอนที่มันขับรถด้วย ก็เลยขับรถตกข้างทาง จนนอนหลับปุ๋ยแบบนี้ไง ส่วนมาลีนะอีนั่นอะโง่ที่สุดเลย รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองแพ้ขนนก
มาลีเนี่ยนะแพ้ขนนก
ก็ใช่นะสิ ก็มันแพ้ขนนก มันก็น่าสงสารเนาะ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองแพ้ขนนก แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงมันนอนอยู่แบบนี้อ่ะ อ๋อ เรารู้แล้ว คงเพราะว่าเราเอายาพ่นจมูกของมันออกจากกระเป๋ามัน มันก็น่าสงสารเนาะ มันซื่อสัตย์มากเลยนะที่ไปหาขนนกมาให้เธออะ
มึงคิดจะทำอะไรกู
เราไม่ทำอะไรแกหรอกนะมิ้น แต่แกรู้ไหมว่าที่ผ่านมากูรู้สึกยังไงบ้าง ครอบครัวกูก็โดนครอบครัวมึงโกงจนครอบครัวกูฆ่าตัวตาย แล้วตอนเนี้ยกูยังต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้จากมึงอีกอะวันนี้กูจะทำให้มึงรู้เองว่ากูรู้สึกยังไง
แก้ว กูขอโทษ มึงอยากได้อะไร กูให้มึงหมดเลยนะ มึงอย่าทำอะไรกูเลยนะ
สิ่งที่กูต้องการตอนนี้ก็คือ ใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีมึง
มิ้นเหมย มิ้น มิ้น เหมย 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 ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วย มิ้น มิ้นมิ้นแกเป็นยังไงบ้างมิ้น มิ้น
หนวกโห มึงอยากได้ชีวิตใหม่ใช่ไหมไอ้แก้ว งั้นกูจะให้มึงเอง
ครับนาย เกิดเหตุฆาตกรรมภายในมหาวิทยาลัยครับ โดยทางเราทราบมาว่ามีการใช้สารเสพติดร่วมด้วยครับนาย โอเคครับนาย ตอนนี้ทางเราจัดการเรียบร้อยแล้วครับ กำลังส่งตัวผู้ต้องสงสัยไปที่โรงพักครับ